สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสินค้าที่เป็นของแถมสินค้า ที่แถมฟรีนะครับเช่นเวลาเราขายสินค้า 10 แถม1นะฮะหรือ 3 แถม 1 5 แถม 1 สินค้าที่เป็นตัวแถมนะครับมันจะเป็นราคา0 บาทนะครับทีนี้เราสามารถที่จะ ใส่ ชื่อคำว่าของแถมหรือ แถมฟรี นะครับเข้าไปที่ท้ายของชื่อสินค้าตัวนั้นๆได้เพื่อให้ทาง ลูกค้าของเราเนี่ยที่มาซื้อสินค้าเนี่ยได้รู้ว่าตัวนี้คือของแถมนะครับแต่ทีนี้ในโปรแกรมก็จะ ตัวแถมเนี่ย ก็จะสามารถที่จะใส่ ชื่อตัวนี้เข้าไปได้แล้วก็ตัวแถมก็จะเป็นราคา0 บาทนะครับ ก็ตัดสต็อก ได้ด้วยนะครับผมเรามาดูกัน ทำอย่างไรนะครับ มาที่สินค้าสต็อกบาร์โค้ดนะฮะ แล้วก็ option เสริม นะครับ เพิ่ม option เสริมตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ ชื่อ option นะครับอันนี้เราแล้วแต่เรานะฮะแล้วแต่ร้าน ของแถม นี้ก็ได้นะครับหรือ แถมฟรี ก็ได้นะครับ หรือชื่ออื่นๆก็ได้นะครับแล้วทีนี้ตรงเงินนะฮะเราเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้มันลบ100นะครับเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ถ้าเราไม่ใส่ติดลบมันจะกลายเป็นบวกนะครับเป็นเพิ่ม 100% นะครับจะคูณ2นี้เราลบ 100% นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ นะมาเจอลบ 100% ก็คือเหลือ0ทุกอันนะครับ ชื่อที่ต่อท้ายก็จะเป็นชื่อนี้นะครับ มาดูกันบันทึก ปึ๊บนะครับ มาที่รายการสินค้านะครับตัวที่แถมฟรีนะครับเราจะต้องมาผูก option เสริม แต่ละตัวก่อนนะฮะตัวไหนแถมฟรี ลองเป็นตัวนี้ ขนมห่อนะ แถม ฟรี นะครับ เดี๋ยวลองมาขาย แถมฟรีขนมห่อ หรือเราอาจจะ ขายอย่างอื่นนะครับ ขายอย่างอื่นเข้ามา แล้วก็มาแถมตัวนี้แถมขนมห่อตัวนี้ ก็ได้นะครับ เนี่ยแถมขนมห่อนะฮะขนมห่อนี่มันคือของแถมเราก็กดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ลบ 100% กดเลือกเลย นะครับ นะฮะแถมฟรีลบ 100% ก็เหลือจาก100 บาทก็เหลือ0 บาทนะครับ รับเงิน ทีนี้สมมุติว่าเราซื้อขนมห่อซื้อ 5 ชิ้นแถม 1 ชิ้นเราจะทำยังไงนะครับมีคนซื้อขนมห่อตัวนี้ เราเลือกเข้ามาแล้วก็กดเลือกตัวแถมก่อนเลยครับ ตัวนี้แถมก่อนเลย 1 2 3 4 ซื้อ 5 ชิ้นแถม 1 ชิ้น ขนมห่อ ก็เป็น 6 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นก็ 500 บาท ก็คือ 5 ชิ้น 100 5 ชิ้นชิ้นละ 100นะครับ ของแถมคือตัวนี้ วิธีการแถมคือกดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ของแถมโอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทำของแถมก็สวัสดีครับ